จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ตรงนี้ เกือบแล้วเกือบหงายหลังแล้วครับ โอ้อันนี้จะเข้าไปดูข้างในนี่ได้ไหมฮะ
เฉพาะลูกค้าเข้าพักค่ะเฉพาะลูกค้าห้องพัก
ครับ อ๋อเหรอ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมตั้มพากินมาเที่ยวนะครับวันนี้ผมจะ พาเพื่อนๆนะครับขับจักรยานนะครับไปตามสะพาน ลัดเลาะไปตามป่านะครับ อยู่ที่ บางกระเจ้านะครับอยู่ที่บางกระเจ้า วันนี้จะมาทำคลิป ตรงนี้โดยเฉพาะนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราไปกันเลยครับ ผมจะขับรถไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะไม่ขับเร็วนะครับเพราะว่ามีเวลาเยอะครับ เดี๋ยวตาม เส้นทางเดี๋ยวผมก็จะหาแวะ กินข้าวหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ โอเค เราไปกันเลยครับ นี่ก็เป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นด้านหลังตลาดนะ ครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
แล้วก็เดินไปก็เป็นร้าน
ดีนะครับ วันนี้แดดไม่มีครับ ปั่นแบบสบายๆครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะไปหลบฝนที่ไหนนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยว เราจะ ลองเข้าไปดูตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นหมู่บ้านนะครับนี่ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองขับจักรยานเข้าไปดูนะครับ แต่อาจจะเข้าไปไม่ลึกนะครับ จะเป็น อะไร รางวัลมาตรฐาน การดำเนินงาน หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ ประจำปี 2559 บ้านบางน้ำผึ้งนะครับหมู่ที่ 3 ตำบลบ้าน บางน้ำผึ้งนะครับ อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะฮะนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไป ดูด้านใน นะครับ ก็จะเป็นทางแบบนี้ครับ ไปกันเลย วันนี้ผมจะพากันมาเก็บบรรยากาศ การเดินทางช่องทาง แบบนี้นะครับ โอ้ นี่ก็จะเป็นสวนผักนะครับ สวนผักสวนผสมครับ เป็นไร่สวนผสมนะครับ นี่ โอเค ลุงครับ ไปนี่ไปทางไหนครับนี่
จะไปไหนอะ
อันนี้
ข้างหน้าขวาไม่ต้องเลี้ยวตันซอยบ้านผม ไม่รู้
<laughs> อ๋อครับผมจะไปนี่
ถ้าคุณ ท้ายน้ำคุณจะไปแล้วมันไกลแล้วมันหมาเยอะนะ
ไม่ผมจะขับไปนิดเดียวแค่เก็บบรรยากาศเฉยๆครับ
เป็นบรรยากาศ ผมก็ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายนะ
ครับ
เลี้ยวซ้ายเนี่ยคุณสบายใจเลย มีร้านกาแฟ
อ๋อมีใช่ไหมฮะ
ร้านกาแฟแล้ว เอาห้างที่ห้างว่ะมีสองที่
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายถ้าก็บอกทางตันอย่าเข้าไปนะ
ครับผม
ไปตามลูกศรมันก็บอกนะ
โอเคครับมีลูกศรบอกเนาะ โอเคครับขอบคุณมากครับ
คุณไปอย่าไปเลี้ยวไปนู่นอย่าไปเลี้ยวขวานะเลี้ยวซ้ายตลอดนะแหละ
ครับผม
เลี้ยวขวาเดี๋ยวคุณหลงมาทางชายน้ำไม่หมาดุ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ทางนี้บรรยากาศมันดีกว่า
นั่นแหละผมต้องการมาเก็บบรรยากาศแบบ ธรรมชาตินี่ครับ
แต่มันวิวมันดีกว่า
ใช่ไหมฮะ
สายในเนี่ยถ้าสายชาน้ำ วิวดี
ไม่เท่าไหร่นะทางนั้น
มันทิวทัศน์มันมืดตื้อๆอ่ะ
มืด
พอทุ่มมันจะไปรู้จะถ่ายอะไรเป็นผมนะ
อ๋อ
ข้างในยังโล่งมี
ครับครับ เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวแล้วมันจะมีร้านข้าวร้านอะไรไหม
มี
มีใช่ไหมฮะ
นั่นนะที่ตามที่บอกนะ
ใช่ไหมฮะ โอเค
ร้านกาแฟร้านอาหารแล้วก็
ครับ ร้านอาหาร
เลยไปก็ ทาวเฮาทีเฮามีสองที่
ครับผมแล้วมันจะทะลุไปไหนอีก
ทะลุไปที่ท่าเรือประข้ามฟากไปเนี่ย
อ๋อถ้าเรือข้ามฟากไอ้วัดวังน้ำผึ้งนี่
นั่น
โอ้ขอบคุณมากๆครับ <laughs> ขอบพระคุณมากๆไปแล้วครับ
ครับโชคดี
ลุง ครับผม
ไปแล้วกันนะ
ครับ นี่ครับโอ้โห คุณลุงก็ใจดีมากกลัวเรา โดนหมากัดทางตรงนะครับ เขาบอกว่า คุณลุงเขาบอกว่าหมาดุ โอเคครับ สุดยอด โอ้โห นี่ผมก็มาอยู่คนเดียวนะครับ สายเดียวสายเดียวครับ ลุยอย่างเดียว นี่จะไปไหนเอ่ย นะครับนี่จะไปไหนครับนี่ ทางนี้จะไปไหน จะไปท่าเรือ
ท่าเรือไหน
ท่าเรือบางน้ำผึ้ง
เพิ่งออกถนนนอกดีกว่าวิ่งตรงทางนี้
ไม่ผมจะเก็บบรรยากาศนี่ ครับ
วิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยเจอท่าเรือ
ตรงนี้ใช่ไหม แต่ไปทางนี้อ่ะ
ทางนี้ก็ได้ริมแม่น้ำ
อันนี้จะออกไปริมแม่น้ำเลยใช่ไหมฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับ
เลี้ยวมันไปหาทางเดียวกันแหละเป็นวงกลม
ครับผมขอบคุณมาก ครับผมเลือกที่จะมาทางนี้ นี่จะเป็นอะไร บ้านธูปสมุนไพร บ้านธูปสมุนไพร เดี๋ยวขอถ่ายนิดนึงนะฮะ จอดถ่ายนิดนึง โอเค นี่ก็จะเป็น วิสาหกิจชุมชน โอท็อปนะฮะ ขอถ่ายนิดนึงนะครับ นี่ครับก็จะมีจักรยานให้เช่าเหมือนกันครับ อาจจะเป็น นะครับ ผม เป็นบ้าน ธูปหอมสมุนไพรนะครับตรงนี้ เป็นสินค้าโอท็อปนะครับ อันนี้จะเป็นอะไร โอเคไปกันต่อ ผมก็เดาสุ่มมานะครับ เห็นว่าน้าเขาบอกว่าไป จะออกไป ท่าเรือ บางน้ำผึ้งนะครับ ท่าเรือตรงวัดบางน้ำผึ้งนะครับ ว้าว สวนยอดไม้คอฟฟี่ นี่ครับมาเข้ามาก็จะมีป้ายบอกครับ นี่ครับ จะเป็นหมู่บ้านโอท็อปนะครับเป็นหมู่บ้านโอท็อป จะมีป้ายหมู่บ้านโอท็อปอยู่ข้างหน้า แล้วก็ค่อยๆถามคนมาเรื่อยๆครับ ก็จะมี นะบ้าน บางน้ำผึ้งนะพบรักที่บางน้ำผึ้ง นะครับ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมครับ มันเป็นธรรมชาติดีครับ อยู่แต่ในกรุงเทพมาก ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างครับ โอ้อยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห นี่ ครับดู ครับ ดูเลยครับ สุดยอด นี่ครับ ก็จะมีโอเคไปกันต่อครับ แล้วตรงนี้จะเป็นน้ำจะไหลนะครับน้ำจะไหลตลอด นะครับ ดูจากกิ่งไม้นะครับดูจากกิ่งไม้น้ำจะไหลอยู่ตลอดเลย อุ้ยนก <laughs> นี่ครับ ว้าว เอ้ยคุ้นคนดีครับนก ไม่บินหนีเราเลยอ่ะ ดูสิครับ ถ้าเป็นนกตามบ้านธรรมดานะครับจะบินหนีเราแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ โอ้ ครับมีกิ้งกือด้วย ครับกิ้งกือตาม ต้นมะขามขึ้นต้นมะขามครับ ดูว้าว จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน ตรงนี้ก็จะมีคลองนะครับ เรียกคลองอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เป็นคลอง ไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่ก็ว่าได้ครับเป็นคลองขนาดเล็ก ก็จะ ทำเขื่อนกั้นนะครับ เขื่อนไม้ นะครับเพื่อนๆดูครับ เพื่อนๆดูเอาครับ ทีนี้ เรา นี่ครับเราต้องเลี้ยวตามลูกศรนะครับ สวยมากเลยบ้านหลังนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เป็นอะไรที่ดีงามครับ ดูครับ นี่ วันนี้ใจเย็นครับเพราะว่าเรารู้ พอรู้เส้นทาง กลับแล้วครับ อกเกือบหักแอบรักคุณสามี อาจจะเป็นคู่รัก ที่มาพบรักกันที่นี่นะครับ ไปกันต่อครับ นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมา
มันแบบบางร้านมันใช้น้อยไง
บรรยากาศ สุดยอดครับ ใครอยากมาสูด กลิ่นธรรมชาติก็มาได้นะครับ ที่หมู่บ้านโอท็อปนะครับนี่จะเป็นป่า อะไร ที่ดินแปลงนี้อ๋อก็มีอยู่ทุกที่ครับป้ายนี้ ก็เป็นของ รัฐนะครับ ห้าม ผู้ใดมา บุกรุกหรือทำลายป่านะครับ ศูนย์จัดการพื้นที่ สีเขียวเชิงนิเวศนครเขื่อนขันธ์ สำนักโครงการพระราชดำริ และ กิจการพิเศษ กรมป่าไม้ ก็พูดง่ายๆครับเป็นพื้นที่ของรัฐ แต่นี่ก็เป็นสวนครับเป็นสวน นี่ ครับ นี่ก็จะมีทางไปครับแต่ผมไม่กล้าไป กลัวครับ นี่ครับมีป้ายบอกตลอดทางครับ ไม่ต้องกลัวหลงครับ อ๋อนี่ก็จะมีร้านกาแฟครับ มีร้านกาแฟ มีทีมจักรยานมา นั่งกินกันเยอะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เดี๋ยววันนี้ต้องเติมพลังก่อนนะ <laughs> เราต้องเติมพลังก่อนผมต้องเติมพลังก่อนเพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วผมหมดแรงเลยครับ นี่จะไปไหนต่อครับนี่ อ๋อ ทางนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับเดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆเข้าไปดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมา ทางนี้ ครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากนี่เอาไม้มาเรียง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  สุดยอดครับ ก่อนครับเดี๋ยวเข้าไป ดู เดี๋ยวเราลองเข้าไปสอบถามเขาดูนะครับ ว้าวนี่ครับ เข้ามาก็จะมี ร้านกาแฟครับมาร้านมุมหนังสืออะไร เยอะแยะ ศาลาริมแม่น้ำ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนะครับ ดูสวย โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู ริมแม่น้ำนะครับ โอ้ยฝนตกพอดีแล้วครับ อะไรเนี่ย ได้ที่พักพอดีครับ ตกพอดี เดี๋ยว โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด นี่ครับ โอ้โห นี่น้ำเนี่ยนี่ตอนนี้น้ำจะลงนะครับ รู้สึกว่าน้ำจะลงนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวตอนเย็นก็น้ำเดี๋ยวก็ขึ้นมาเดี๋ยวตรงนี้ก็ จะลอยขึ้นนะครับนี่จะเป็นแพ เดี๋ยวแพก็จะลอยขึ้น โอ้โหสวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้นิดนึงครับ โอ้ สุดยอด นี่ครับ อะไรที่สุดยอดมากๆจะกล้าลงไปไหมเนี่ย นี่ครับตรงนี้ก็ลงไปได้อีก ขอนั่งนะครับ ชมบรรยากาศ ตรงนี้นิดนึง สุดยอดครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ผมจะไป หน้าวัดนะครับไปทางหน้าวัด เอ้ยไม่ใช่หน้าวัดดิ ท่าเรือ ทางนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้ นั้นก็จะเป็นเรือทหารหรือเปล่าเป็น กองทัพเรือหรือเปล่าไม่รู้นะครับตรงนั้น โอ้ฝนตกพอดีเลยครับ นี่ครับ โอ้นี่จะเป็นเรือสำราญหรือเปล่า MT ระยองนะ ใช่ไหม หรือเรือไอ้ บรรทุกสินค้า ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ลำใหญ่มากๆอาจจะเป็นเรือบรรทุกสินค้ามากกว่านะ ไม่รู้ครับเดี๋ยว โอเคเดี๋ยว โอ้เซลฟี่สักหน่อยนะครับ นะครับ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นท่าเรือไป ตรงบางนาหรือเปล่าไม่รู้นะ ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้วครับเดี๋ยวเราไป ดูหานั่งกินอะไรดีกว่า ไม่รู้เงินจะพอหรือเปล่านะครับ ถ้าเขา ให้โอนหรือว่าอะไรได้ผมก็จะโอนเอาครับเพราะว่ามัน ไม่มีเงินสดครับตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อนครับเราจะกินอะไรดี ไม่รู้มีอาหารตามสั่งหรือเปล่า ผมขอถ่ายมุมนี้นิดนึงนะ สวยงามครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยครับ ดูครับ สวยงามมาก นะครับ จะสั่งอะไรกินได้บ้าง เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูข้างล่างนะครับ โอเค อ๋อตรงนี้ก็มีครับมีแต่เขาเลิกไปแล้วเพราะว่ามันผุครับตรงนี้ โดนน้ำมากหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้โห นี่แหละครับ ดู เพื่อนๆดูครับ สุดยอด นี่ครับ จะเป็นร้านกาแฟนะครับตรงนี้ เกือบแล้วเกือบหงายหลังนะครับ เกือบหงายหลังนะครับ นี่ตรงที่ผมขึ้นไปยืนเมื่อกี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ลองไป ดูเงินก่อนครับ เพราะว่าไม่ได้กดเงินมา ไม่รู้เขารับโอนหรือเปล่า ครับ น่าจะพอกินอยู่มั้งครับ โอเค เดี๋ยวไปสอบถามเจ้าหน้าที่ อยู่ข้างหน้าก่อนนะครับว่า จะเข้าไปชม ในนี้ได้หรือเปล่าเราต้องถามก่อนครับ จะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับ โอเคเดี๋ยว เราไปสอบถามกันเลยดีกว่า นะครับ นี่ โอ้ ยอด นะครับ โอ้เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆสุดยอดนะครับ นี่ก็เดินขึ้นไปทางนู้นก็ได้นะครับลงตรงนี้ ครับ ตรงนี้แล้วเราขึ้นไป โอเคเดี๋ยวเราไปสอบถาม โอเคครับ อันนี้จะเข้าไปดูข้างในนี่ได้ไหมฮะ
เฉพาะลูกค้าเข้าพักค่ะเฉพาะลูกค้าห้องพัก
ครับ อ๋อเหรอ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ นี่ก็จะเป็นโรงแรมนะครับ
Bangkok Tree House นะครับ
ก็บรรยากาศดีครับใครมาก็ เขาจะมีห้องพักให้นะครับ ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูข้างหน้า โอเคครับ